พี่จิวคันนี้ทำชุดโปร remap อะไรให้ผมมั้งเนี่ย
คันนี้เหรอน้องอยากรู้อ่ะ
อยากรู้ดิพี่โคตรแรงเลยตอนมาโคตรอืด
ทำไมอ่ะ แรงไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวจอดเดี๋ยวพี่จอดให้น้องดูนะว่าคันนี้พี่ทำอะไรให้น้องบ้าง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
มา ชุดนี้ที่ทำให้นะ All New Shape ของน้องที่มาทำกับพี่ นี่เลยน้องดูเลยท่อสูตรเห็นปะ ท่อสูตรตัวนี้รับประกันให้ด้วยนะตลอดชีพไม่แรงไม่คิดเงิน แล้วก็จะมีนะที่พี่ทำให้ก็จะมี remap เป็นโปรแกรมแท้ให้ด้วยนะ แถมด้วยแน่ของแถมโปรปีใหม่แถมให้ด้วย EGR แล้วก็ พี่ทำท้ายรางให้น้องด้วยเพิ่มเติมเลยกรองอากาศเพราะว่าพี่ remap ให้น้องไปอ่ะมันใช้ boost เยอะ เพื่อที่ให้เทอร์โบดูดอากาศทัน มาเดี๋ยวน้องลองไอเบิ้ลดิ New Shape เสียงดังไม่เกรงใจชาวบ้านไหนโชว์หน่อยดิ เป็นไงน้องถูกใจป่ะ
ถูกใจเลยพี่
แรงไหม
ยังแรง
ไหน ออกโชว์ให้พี่ทีดิ ขับโดยลูกค้า ว้ามาดูกัน เบาๆน้อง <laughs> โอ้ยน้องนี่มึงลองรถแล้วเนี่ย มึงไม่เกรงใจพี่นั่งหลังกระบะเลย นี่ฝากไปด้วยนะครับน้องๆโลโก้นี้ที่เห็นใครติดนะเป็นสังกัดของผมพี่เป็นสังกัดของพี่เองนะจุนโดยร้านจิวท่อซิ่ง by Jet Remap นะครับนี่ครับ โทรได้เบอร์นี้ ฝากผลงานร้านจิวท่อซิ่งมาด้วยนะครับพลังนิวเชฟ6เกียร์